สวัสดีครับวันนี้แจ็คจะมาทำไข่เจียวกุ้งโหระพาทานกับน้ำปลาร้าพริกป่นสูตรนี้อร่อยจริงๆทำง่ายๆนะครับอยากให้ทางบ้านลองทำทานกันครับ แจ็คใช้เป็นกุ้งขาวสิบตัวให้เราแกะเปลือกเด็ดหัวผ่าหลังนะครับแล้วก็ดึงเส้นดำล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนำมาลวกเป็นเวลาสิบห้าวินาที ทีนี้ก็เตรียมชามมาได้เลยครับตอกไข่ไก่ลงไปสี่ฟอง แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยผงปรุงรสครึ่งช้อนชา ตีให้เข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วใส่กุ้งลงไปครับ และนี่ครับพริกจินดาเขียวแดงซอยใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะครับแต่ว่าอันนี้แจ็คชอบ หอมแขกซอยครับ ใส่เล็กน้อย คลุกเคล้าให้เข้ากันครับอือหือแค่นี้ก็น่าทานแล้วเนี่ย และสุดท้ายครับใบโหระพาอันนี้ก็ใส่เล็กน้อยครับเพิ่มกลิ่น คลุกเคล้าให้เข้ากัน กดๆครับ นี่แค่นี้พอ ลงกระทะได้เลย ให้เราตั้งกระทะใช้ไฟกลางก็พอนะครับ แล้วใส่น้ำมันพืชลงไป พอน้ำมันร้อนเทไข่ลงไปได้เลยครับ ไข่จะค่อนข้างใหญ่นะครับอาจจะพลิกยาก เดี๋ยวดูให้ด้านล่างเซ็ตตัวครับ อย่างที่บอกไข่ใหญ่ พลิกยากหน่อย <laughs> เละนะครับเละ ไม่เป็นไร พลิกกลับด้านอีกทีก็เอาขึ้นได้เลยครับ นี่เดี๋ยวแจ็คจะยกกระทะเอานะ ปึ๊บนี่ <laughs> เอาแบบนี้ดีกว่า กรอบๆครับ แบบนี้พอด้านล่างเซ็ตตัวอีกแป๊บหนึ่งก็พอแล้วครับปิดแก๊สได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เจียวไข่เสร็จแล้วก็มาทำน้ำปลาร้าพริกป่นกัน น้ำปลาร้าก็เป็นน้ำปลาร้าขวดนะครับเลือกยี่ห้อตามชอบปริมาณก็ตามต้องการครับ และปริมาณของพริกป่นก็ตามต้องการนะครับ อันนี้ตามชอบได้เลย นี่ คนให้เข้ากันครับ อือหือพริกเยอะๆนัวๆสูตรนี้อร่อยมากนะครับต้องลอง พอคนเข้ากันแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับกลิ่นหอมมากๆทีนี้ก็ชิมได้เลยหืมกลิ่นหอมยั่วๆนี่ครับ เหมือนจะเละแต่ไม่เละ <laughs> เอาคืนมาได้นี่นะครับไข่ แล้วก็ ราดด้วยน้ำพริกปลาร้า นี่ แนะนำนะครับทานกับข้าวจะอร่อยมาก นี่ไปครับ อย่างที่บอก รีบตักข้าวให้ไวนะครับอร่อยจริงๆนี่ ราดลงไปแบบนี้นะครับ กลิ่นก็หอมกุ้งก็เด้ง นี่ครับ <laughs> เดี๋ยว นะกิ้งจังเลย อุ้ยมือสั่นหิวข้าวมา อีกคำหนึ่งคำโตๆ ไปครับ ทางบ้านลองให้ได้เลยครับสูตรนี้อร่อยจริงๆวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ